สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
นี่ครับผมสุริยาจางศิริกุลครับ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อสุครับ
คุณสุนะคะคุณสุตอนนี้ทำงานหรือว่าเป็นนักศึกษาอยู่คะ
ทำงานแล้วครับ
ค่ะ คุณสุทำงานที่ไหนนะคะ
ผมทำงานอยู่นิคมอมตะนครชลบุรี
ค่ะ ทำเกี่ยวกับอะไรนะคะ
ก็เป็นบริษัท ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ครับก็ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะคุณสุตอนนี้เรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
คอร์ส N2
N2 นะคะค่ะคุณสุได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์เดินทางมาไกลเลยนะคะ มีความประทับใจอะไรบ้างคะที่เรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
ก็ อาจารย์ก็ตั้งใจสอนดีมากนะครับแล้วก็อาจารย์ก็สอนเต็มเวลาแล้วก็ยังเผื่อให้ด้วยนะครับก็
อืม
พยายามที่สุดแต่เนื่องจากมี นักเรียนหลายๆคนก็มาเดินทางไกลก็จำเป็นต้องเลิกไปตามเวลาที่พอสมควรก็ จริงๆอาจารย์อยากจะสอนอีกเยอะเลยนะครับ ก็ ต้องขอบคุณอาจารย์มากที่อาจารย์ตั้งใจสอนแล้วก็ทุกคนก็น่าจะ ได้รับความรู้เยอะนะครับก็โดยเฉพาะ อย่างเช่นศัพท์บางคำหรือว่าที่ค่อนข้างที่จะคล้ายกันอาจารย์ก็ แจกแจงให้ เห็นชัดและให้เข้าใจได้ดีขึ้นก็ ดีกว่าที่เราเรียนด้วยตัวเองครับก็มาทำความเข้าใจก็จะได้แจกแจงได้ชัดเจนมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นครับ
ค่ะ ตลอด4 ชั่วโมงกว่าที่เรียนกับอาจารย์เนี่ยมีคุณสุขมีความรู้สึกเครียดบ้างไหมคะ
ก็ บางครั้งถ้าเรามีการเตรียมตัวมาล่วงหน้าหน่อยหนึ่งก็จะ เข้าใจมากขึ้นแล้วก็ไม่รู้สึกว่า ตามไม่ทันไม่มีความรู้สึกนี้แต่ว่าบางช่วงถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวมาก็จะตามไม่ทันอาจารย์ก็จะไปไวนะครับ
แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศก็ทุกคนก็ตั้งใจขมักเขม้นกันเก็บเกี่ยว ความรู้ให้เต็มที่เลยนะครับไม่ค่อยได้ พูดคุยเล่นไม่มีเวลาที่จะคุยสนทนาอย่างอื่นนะครับก็เรียนเต็มที่
ค่ะคุณสุขมีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็ คิดว่าอาจารย์ก็เป็นคนที่ตั้งใจมากแล้วก็เป็น อาจารย์ที่ ให้ความกระจ่างกับนักเรียนได้ดีนะครับก็อาจารย์มีประสบการณ์เยอะก็อยากจะให้อาจารย์ มีกำลังใจสอนอย่างนี้ไปอีกนานครับแล้วก็พัฒนา บุคลากรในด้านล่ามให้มากขึ้นเพราะว่ายังมีหลายๆคนที่เขาต้องการที่จะเรียนอยู่แต่ว่าอาจจะ ห้องเรียนอาจจะเต็มหรือว่าอาจจะยังไม่ทันมาเรียนก็ คิดยังไม่มีเยอะครับก็อยากจะฝากให้กำลังใจกับอาจารย์ พยายามที่จะปลุกปั้นให้กับวงการนี้ให้ ก้าวหน้าแล้วก็ให้ได้ดีกับแล้วก็ ป้อนให้กับ บริษัทญี่ปุ่นต่างๆหรือว่าองค์การต่างๆที่ต้องการ
ขอบคุณค่ะคุณสุขค่ะ